สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ทนายเดชาซัดแรงเอาลุงพลเป็นนายกจะได้จบๆจากกรณีที่มีการปรับปรุงโครงสร้างใหม่ของพรรคเพื่อไทยที่ล่าสุดมีการรายงานว่ามีการลาออกของคณะกรรมการบริหารชุดเดิมรวมถึงจะไม่มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคและที่เป็นประเด็นใหญ่คือคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์อดีตภริยานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเข้ามาจัดทัพปรับโครงสร้างในพรรคเพื่อไทยใหม่ด้วยตัวเองโดยเรื่องนี้ทางด้านช่อง YouTube EasyYukhon มีการเผยแพร่คลิปทนายเดชากิติวิทยานันท์ที่มีการพูดถึงประเด็นนี้ว่าในฐานะที่เป็นคนติดตามการเมืองและมีเพื่อนฝูงอยู่เพื่อไทยซึ่งตอนนี้มองสองอย่างคือคนเหล่านี้ที่เป็นหัวหน้าพรรคหรือประธานยุทธศาสตร์พรรคอาจจะมีปัญหาเรื่องอุดมการณ์ขัดกันถ้าอุดมการณ์ไม่ตรงกันก็ตัวใครตัวมันอันดับที่สองคือการบริหารงานพรรคไม่มีประสิทธิภาพพรรคอ่อนแอหรือแพ้เลือกตั้งหรือกลยุทธ์ต่างๆไม่เป็นที่พอใจของลูกค้าในส่วนนี้ต้องการลาออกเพื่อแสดงสปิริตพรรคเพื่อไทยช่วงหลังเริ่มแย่บางคนพูดกันว่าพรรคเพื่อไทยสู้ไปกราบไปมันดูไม่ดีเหมือนสู้ไม่จริงและยิ่งตอนนี้บอกว่าภรรยาคุณทักษิณจะมาดูแลพรรคสังคมเลยมองว่าสู้ไม่จริงทิ้งนักเรียนสู้ไม่จริงทิ้งม็อบหรือเปล่า 14 ตุลาคมกลัวจะไม่มีม็อบคนเสื้อแดงจะไม่ช่วยไม่รู้ข่าวจริงหรือเท็จว่าพรรคเพื่อไทยสู้ไปกราบไปถ้าเป็นแบบนี้ใครจะเลือกสมัยหน้าคนอีสานคนเหนือจะเอาหรือไม่คนบ้านนอกต่างจังหวัดจะเลือกเพื่อไทยอีกต่อไปไหมหรือต้องไปเลือกก้าวไกลเพราะตอนนี้ม็อบไม่มีคนสนับสนุนแต่เพื่อไทยสู้ไปกราบไปทำท่าทำทางจากไปร่วมรัฐบาลทั้งนี้มีการกล่าวอีกว่าถ้าทำแบบนี้บ้านเมืองสงบทักษิณจะได้กลับบ้านบางคนบอกว่าทักษิณจะเป็นนายกเป็นไปไม่ได้เพราะมีคดีจะมาเป็นนายกได้อย่างไรขัดต่อรัฐธรรมนูญและบ้านเมืองจะต้องประท้วงกันเละเทะเป็นไปไม่ได้พวกที่ปล่อยข่าวก็ระยำเกินไปคนที่ชอบก็มีเยอะคนที่ไม่ชอบก็มีเยอะเพราะฉะนั้นมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นการอภัยโทษยังคงพอเชื่อได้แต่ดูไปดูมาเพื่อไทยจะไปรวมกับพรรคพลังประชารัฐซึ่งถ้าหากไปร่วมรัฐบาลความน่าเชื่อถือก็จะลดลงและบางคนบอกว่าเอาลุงพลเป็นนายกบางคนปล่อยข่าวว่าลุงตู่จะลาออกซึ่งทนายเดชาพูดว่ายังรอเขาต้องรอคำสั่งเพื่อจะให้ออกหรือเปล่าส่วนคำสั่งจะมาจากไหนใครจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังลุงตู่ไม่มีใครทราบถ้าเอาลุงพลมาเป็นนายกก็ดีจะได้จบสักทีไม่ต้องเถียงกันเยอะอนาคตพรรคที่จะหนุนน่าจะเหลือก้าวไกลและถ้าเพื่อไทยไปอยู่รัฐบาลเสื้อแดงก็จะไปด้วยกันหรือว่าเสื้อแดงจะช่วยเหลือม็อบต่อไปไหม14 ตุลาคมหรือต่างๆเพนกวินรุ้งจะลำบากไหมจะมีมวลชนไหมต้องว่ากันไป ซึ่งคาดหวังถ้าเพื่อไทยไปอยู่รัฐบาลก็ไม่มีแต่ไม่แน่ถ้าเพื่อไทยไปอยู่กับรัฐบาลเสื้อแดงอาจจะไม่เอาเพื่อไทยก็อาจจะย้ายมาทางก้าวไกลแต่อนาคตพรรคที่ดูแล้วน่าจะเป็นที่หวังของคนรุ่นใหม่ก็คือพรรคก้าวไกลพรรคฝ่ายค้านก็จะเหลือเสรีรวมไทยกับก้าวไกลแต่อาจจะเหลือแค่ก้าวไกลที่อยู่กับคนรุ่นใหม่ซึ่งต้องดูกันต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ